ไกลไปไหม ขอกระทบเขานิดนึงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อนะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ไอเสื้อเชิ้ตผู้ชาย นะคะ เป็นเชิ้ตผู้ชายรวมผ้านะคุณลูกค้า เป็นงานเกรด B นะ มันน่าจะรวมแขนสั้นแขนยาว เป็นงานรวมแขนสั้นแขนยาวนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนในป้ายเนาะว่าเป็นแขนสั้นล้วนหรือว่าเป็นแขนยาวล้วนนะคะ มันน่าจะ mix นะคะ เพราะว่ามันเป็น งาน mix shirt มา เรามาชมรีวิวกันนะจ๊ะ เชิ้ตชายรวมผ้าเป็นงานที่ขายดีเหมือนกันนะ ใส่ทำงานได้ใส่ อยู่บ้านได้นะจ๊ะ ใส่ทำงานได้ใส่อยู่บ้านได้ ใส่เที่ยวได้ได้หมด คลาสไซส์มาเลยนะคะแล้วช่วงนี้หน้าร้อนนะคุณลูกค้า ผ้าแบบนี้น่าจะขายดีนะคะ ผ้าแบบนี้น่าจะขายดีเนาะ เพราะว่ามันใส่มันไม่หนา ฮะ กระทับกล้องแป๊บนึง มันรวมแขนสั้นแขนยาวนะคุณลูกค้า รวมแขนสั้นแขนยาวนะจ๊ะ งานรถ ไม่เอาเก้าอี้ออกก่อนเดี๋ยวมันหล่น
ไม่ใช่อันนี้
เอา อุ้ยคุณขาเกรดบีแต่งานสวยอยู่นะเนี่ย ปกตินะถ้าเป็นงานเกรดบีอ่ะมันเปื้อนเยอะกว่านี้นะ แต่อันนี้ งานสวยนะ
น้ำลูกปลา
31 ลูก
37
จ้ะ
โอ้ขึ้นไปเลย
นี่ค่ะ โอ้เนี่ยคุณลูกค้า ใหม่นะ ปกติคอมันจะเหลืองค่อนข้างแบบเยอะอยู่นะแต่อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ คอไม่ค่อยเหลืองอ่ะ ใช่ใหม่อยู่นะ
อันนี้เป็นไปไหน
อะไรนะคะ
เป็นไปไหน
จ้ะ ใหม่นะคุณลูกค้า จริง เนี่ย คอปกตรงคอเสื้อไม่ค่อยเปื้อนอะ ปกติมันจะเหลืองนะ โอ้ยมีลาย
ร้องไห้หัว ร้องไห้
มีลายนี้ด้วย
ลูกโก้พี่รู้ว่า
อ๋ออันนี้แพ็ค200ตัวนะคุณลูกค้า นี่แพ็ค200ตัวนะจ๊ะ เฮ้ยแต่ใหม่อ่ะ เฮ้ยคุณลูกค้าใหม่ใหม่ เนี่ยใครเอากระสอบรีวิวไปเนี่ย เชียร์เลยนะเนี่ยเพราะว่า มันใหม่กว่าปกติที่เคยเปิดนะเกรด B จะไม่ค่อยใหม่เท่านี้นะเอาจริง ใครที่ขายพวกเสื้อเชิ้ตงานเชิ้ตผู้ชายอยู่นะคะเชิ้ตทำงาน อันนี้มันสามารถใส่เที่ยวได้ใส่ เนี่ยมันมีลายแบบนี้ด้วยเนาะที่มันเป็นพิมพ์ลายที่มันเป็นแบบ นี้ เนี่ย แต่ผ่านสงกรานต์มาแล้วอะเนาะแต่ลายแบบนี้ก็ขายได้อยู่แล้วแหละ อะ ใหม่นะลูกค้าใครที่ขายงานพวกเชิ้ตอยู่นะคะเชิ้ตผู้ชายนะคะมีทั้งแนวใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้นะคะ เนี่ยพวกลายแบบนี้ก็สวยนะคล้ายๆเสื้อฮาวายเลย ออกแนวแบบเป็นลายแบบ คล้ายๆเชิ้ตที่อยู่ในกระสอบฮาวาย มันมีทั้งสีพื้นมีทั้งแบบพิมพ์ลายนะคะ ขออนุญาตรื้อๆข้างล่างหน่อยนะจ๊ะ ส่วนงานแบรนด์มันก็มีปนมาเลยนะลูกค้า แต่กล้องมันอยู่ไกลอ่ะก็เลยแบบไม่ค่อยได้โชว์แบรนด์นะลูกค้าโชว์ไปมันก็ไม่เห็น คุณลูกค้าแล้วก็อีกอย่างนึงนะจ๊ะ ลูกค้าท่านไหน ที่คอมเมนต์มานะคะแล้วแบบไม่ได้ตอบนะต้องขออภัยนะคะเพราะว่าบางทีก็ไม่เห็นคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะเครื่องที่ไลฟ์สดอยู่ แล้วก็ไม่ได้เปิด เครื่องอื่น
ครับผม แบบไหนไปลง ลำลูกกาเลย
เดี๋ยวดูก่อน
ได้ครับขึ้น
นี่ เท่าไหร่คะ กี่บาทนะ พี่พึ่งอันนี้กี่บาทนะ คุณสายพิน 3,500 จ้า น่ะถ้าไม่ได้ดูในเครื่องนี้นะคุณลูกค้าในเครื่องเนี้ยในเครื่องอื่นนะมันขึ้นนะคอมเมนต์น่ะแต่ใน เกรด A ก็มีนะคุณลูกค้าอันนี้ที่เปิดอยู่มันเป็นเกรด B นะคะ ตอนนี้ที่เปิดอยู่มันเป็นเกรด B นะตัวนี้ 3,500 นะคะราคา 3,500 แต่ถ้าเป็นเกรด A 4,900 นะคะเกรด A ก็มีเกรด B ก็มีเนาะส่วนกระสอบรีวิวนะคะ 3,500 ถ้ารีวิวก็จะส่งให้ฟรีรับเองก็ลดอีก300เนาะอันนี้แพ็คมา200ตัวนะคะ จำนวนแพ็คมา200ตัวนะไม่ใช่45กิโลนะ อันนี้แพ็คมา200ตัว คอมเมนต์มันไม่ขึ้นอ่ะในนั้นอ่ะ มีติดกระดุมมุกมาให้ด้วยนะเนี่ยกระดุมมุก เห็นไหมจ๊ะ
ดูหนังด้วย ผมไปไม่ได้ ไม่โดนเลย
อืม
นี่เลย
ชึบ ขอคนนิดนึงนะจ๊ะ ไม่ใช่อะไรหรอกเราต้องรีบเพราะว่าแบตมันจะหมดแล้วเดี๋ยวมันจะดับนะลูกค้า มันจะไม่จบกระสอบนะสิ เดี๋ยวขอโกยก่อน โกยเถอะนะโยม ฮึบ สวยสวย โอ้ยอันนี้เหมือนเขาซักมาเลย กลิ่น <laughs> กลิ่นหอมอ่ะ เหมือนเขาซักมาแล้วอ่ะ โอ้ยใหม่อ่ะ จริงๆนะคุณลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่รับนะคะทักแชทหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะ ขอคุณพร้อมโอนนะคุณลูกค้ากระสอบรีวิว ขอคุณพร้อมโอนนะจ๊ะขอคุณพร้อมโอน วิสีฟ้า ใหม่นะ ใหม่นะคะ โอ้มีลายอันนี้ด้วย ลายคริสต์มาส โอ้อันนี้เป็นกระดุมไม้ด้วยนะ อันนี้เป็นเชิ้ตฮาวายนะเนี่ย อันนี้เป็นเชิ้ตฮาวายนะคุณลูกค้าเพราะว่ามันเป็นกระดุมไม้อะใช่ไหม กระดุมไม้ก็คือ ถ้าเป็นเชิ้ตฮาวายมันจะเป็นกระดุมจะเป็นกระดุมไม้ใช่ไหมคะ น่าจะใช่ ต้องเดินหาโทรศัพท์คนอื่นงงมากเลยโทรศัพท์ตัวเองไม่ใช้ มันเป็นอะไรโทรศัพท์ดิบอะฮะมันเป็นอะไร
โทรมันอยู่ช้า
ไม่เกี่ยวหรอก อ่ะคุณลูกค้า งานก็จะประมาณนี้เลยนะคะฝากไปด้วยเนาะ ฝากไปด้วยนะจ๊ะเสื้อเชิ้ต เชิ้ตชาย เราก็เอาแต่ลายๆแหละโชว์น่ะ <laughs> ก่อนไปไง ปิดท้าย แต่ก็มันมีทั้งสีพื้นมีทั้งพิมพ์ลายนะคุณลูกค้ามีทั้งสีพื้นมีทั้งพิมพ์ลายนะคะ มีทั้งสีพื้นมีทั้งพิมพ์ลายแล้วก็ มี ทั้งรวมแขนสั้นแขนยาวเนาะรวมแขนสั้นแขนยาวอุ้ยดูสิ สวย รวมแขนสั้นแขนยาว ยกมาแค่นี้ลูกค้านึกว่าเป็นกระสอบฮาวายแน่ๆเลย <laughs> ไม่ใช่นะเป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายรวมผ้ารวมแขนสั้นแขนยาวเกรด B นะ เกรด B นะคะแต่กระสอบนี้คือแบบหลายๆตัวเลย ใหม่นะคะหลายๆตัวใหม่เลยนะคุณลูกค้าคุ้มนะคะ 3,500 บาทรีวิวนะคะจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมรับเองลด300นะจ๊ะนี่นะจ๊ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจด้วยนะจ๊ะลูกค้าท่านไหนเราก็ CF มาได้เลยแล้วก็ขอลูกค้าที่พร้อมโอนนะคะถ้ารับกระสอบรีวิวเผื่อลูกค้าท่านอื่นสนใจเหมือนกันจะได้ไม่เสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นนะจ๊ะ ขอบคุณครับ สวย